สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นั้นก็จะมาบอกถึงเคล็ดลับการทานเจนะครับ การทานเจนั้นนะครับทานง่ายๆ เพียงแค่เรานั้นไม่ทานสัตว์นะครับ ทั้งสามประเภทนะครับ อยากรู้ไหมครับว่าสัตว์ทั้งสามประเภทมีอะไรบ้างนะครับ ประเภทที่หนึ่งก็คือสัตว์ที่อยู่บนอากาศนะครับ เราจะไม่ทาน ประเภทที่สองนะครับ สัตว์ที่อยู่บนบกเราก็จะไม่ทานนะครับ ประเภทที่สามนะครับ สัตว์ที่อยู่นะครับในน้ำเราก็จะไม่ทานนะครับเพียงแค่นะครับไม่ทานสัตว์อยู่สามประเภทนะครับ เราก็สามารถที่จะทานเจได้แล้วนะครับ วันนี้นั้นก็ขอเชิญชวนนะครับ พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับ มาฝึกทานเจกันนะครับ ไม่ว่าเราจะทานในวันวันเกิดนะครับ วันพระนะครับวันเกิดของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ เราก็สามารถทานเจได้นะครับ หรือว่าวันนี้นั้นเราอยากที่จะนะครับคิดอยากจะไปทานเจแล้วก็ไปร้านอาหารเจ แล้วก็ซื้ออาหารเจมาทานได้นะครับ ซึ่งฝึกไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราก็สามารถที่จะชินกับในอาหารเจนั่นเองนะครับ เมื่อเราทานเจแล้วนะครับ มีความเคยชินกับอาหารเจแล้วนะครับ อาหารเจนั้นก็จะอร่อยนะครับ ไม่ได้นะครับไม่ได้มีความน่ากลัวนะครับ หรือว่าไม่ได้รสชาติจืดอย่างที่นะครับ ทุกคนคิดนะครับ วันนี้นั้นก็หมดเวลาแล้วนะครับหนึ่งนาทีสามสิบวินะครับ ไปแล้วนะครับ